ครับสวัสดีครับ จากฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บล.ทรีนีตี้นะครับ ก็พบกันอีกครั้งนะครับในส่วนของ 10 ประเด็นต้องรู้นะฮะประจำปี 2023 นะครับสำหรับการเตรียมพร้อมสำหรับการลงทุนที่จะเกิดขึ้นในช่วงของปีหน้านะครับ เรามาถึงตอน รองสุดท้ายกันแล้วนะครับ EP 9 นะฮะซึ่งในตอนนี้เนี่ยจะพูดถึงประเด็นเรื่องของปัจจัยภายในนะครับอีเวนต์ภายในที่ อาจจะเข้ามาสร้างสีสันในการลงทุนนะฮะในช่วงไตรมาสแรกของปี นะฮะจริงๆก็ต้องบอกว่ามันเป็นปัจจัยบวกอันนึงที่เราคาดหวังด้วยซ้ำนะครับว่าตลาดเนี่ยจะมีการ เรียกว่า lead ขึ้นมาก่อนนะครับ lead ประเด็นนี้ขึ้นมาก่อนหน้าที่อีเวนต์จริงจะเกิดขึ้นด้วยซ้ำนะฮะนั่นก็คือเรื่องของการเลือกตั้งทั่วไปของไทยเราเองนะครับซึ่งก็มีคิวกำหนดนะครับคร่าวๆตอนนี้เนี่ยน่าจะตกอยู่ในช่วงประมาณไตรมาสที่2ของปี 2023 นะครับโดยธรรมชาตินะครับหัวเรื่องของเราก็พูดไว้ชัดเจนนะฮะว่าโดยธรรมชาติเนี่ยนะครับประเด็นเรื่องของการเลือกตั้งในบ้านเราเนี่ย ผลกระทบนะฮะที่เขาจะส่งผ่านเข้ามาในฝั่งของตลาดทุนตลาดหุ้นเนี่ยมันมักจะเป็นผลกระทบก่อนหน้านะครับมากกว่าลับหลังนะครับมากกว่าหลังจากที่เหตุการณ์นั้นเสร็จสิ้นไปแล้วนะคือเหตุการณ์เสร็จสิ้นเนี่ยเราอาจจะต้องไปวัดหน้างานอีกทีนะครับว่า result นะครับรัฐบาลชุดใหม่ที่ตั้งขึ้นมาได้จะมีเสียงที่ แข็งแรงแข่งขันหรือไม่นะครับมีรัฐบาลที่มีเสียงข้างมากเข้มแข็งมากๆหรือไม่หรืออาจจะเป็นรัฐบาลที่ปริ่มน้ำ นะครับ stability ไม่ได้เยอะมากซึ่งตรงนั้นแหละที่ตลาดก็จะไปให้ value อีกทีหนึ่ง แต่โดยธรรมชาตินะครับก่อนหน้าที่การเลือกตั้งทั่วไปจะเกิดขึ้นเนี่ย สีสันนะครับเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยต่างๆหรือว่าความคาดหวังนะครับในส่วนของตัวหุ้นต่างๆเนี่ยมักจะมีการลีดรับขึ้นมาก่อนเพราะฉะนั้นเราก็พูดว่าเป็นการเล่นบนความคาดหวังเป็นสำคัญนั่นเองนะครับ ทีนี้นะฮะเราไปดูในส่วนของสถิติกันก่อนนิดนึงแล้วกันนะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยทางสถิติเองเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ฟ้องภาพที่ ล่วงหน้าชัดเจนมากนักสักเท่าไหร่นะครับอันนี้ต้องบอกว่าเราเก็บสถิติการเลือกตั้งถึง8ครั้งหลังสุด นะครับย้อนกลับไปดูเลยว่า8ครั้งหลังสุดเนี่ยตลาดหุ้นนะฮะ Set Index React อย่างไรบ้างนะครับทั้งก่อนหน้านะครับระหว่างแล้วก็หลังจากที่การเลือกตั้งนั้นเสร็จสิ้นไปแล้ว นะครับเราเห็นชัดเจนว่าในช่วง1เดือนนะครับก่อนหน้าการเลือกตั้งไล่ไปจนกระทั่ง2เดือน3เดือน6เดือนก่อนหน้าการเลือกตั้งในอดีตเนี่ยต้องบอกว่า Set Index ไม่ได้มี pattern การ outperform ตลาดที่ชัดเจน นะครับการ outperform ของดัชนีหุ้นบ้านเราที่ชัดเจนเนี่ยมันจะมาเกิดในช่วงใกล้ๆการเลือกตั้งเท่านั้นนะครับ let's say เนี่ยก็ประมาณ2อาทิตย์ก่อนหน้าที่การเลือกตั้งจะเกิดขึ้น นะครับแล้วก็การ outperform จะอยู่กับตลาดเนี่ยไปอีกสักประมาณ 1 สัปดาห์หลังจากการเลือกตั้งเสร็จสิ้น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยที่เราตีกรอบเอาไว้นะครับในกรอบสี่เหลี่ยมหน้านี้เนี่ย นะฮะมันก็คือช่วง 3 สัปดาห์ทองนะครับ3 สัปดาห์ election rally 2 สัปดาห์ก่อนหน้าบวกกับ 1 สัปดาห์หลังจากที่การเลือกตั้งเสร็จสิ้นนะครับมักจะเป็นช่วงเวลาที่ในอดีตมัน proven นะครับว่าดัชนีหุ้นบ้านเรานั้นมีการ outperform อย่างสำคัญ นะเพราะฉะนั้นมันก็เลยมีคำถามนะครับว่าพอเราเห็นชาร์ตนี้เนี่ยแล้วทำไมเราถึงจะมา bullish กับตลาดหุ้นในช่วงไตรมาส1นะฮะเพราะว่าถ้าดูจากรูปเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาสั้นๆนะครับก่อนหน้าการเลือกตั้งเท่านั้นนะฮะซึ่งถ้า apply มายังรอบนี้มันก็จะเป็นช่วงของไตรมาส 2 มากกว่าไตรมาส 1 เพียงแต่ว่านะครับบริบทรอบนี้เนี่ยมันอาจจะแตกต่างนิดนึงนะฮะตรงที่ว่าการเลือกตั้งในอดีตที่เรานำมา run สถิติเนี่ย มันก็เป็นการเลือกตั้งทั่วๆไปทุกๆ 4 ปีโดยส่วนใหญ่ นะครับรอบนี้บริบทมันแตกต่างตรงที่ว่านะครับเราไม่ได้มีการเลือกตั้งเนี่ยมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับ8 ปี นะครับแล้วการเลือกตั้ง 8 ปีก่อนหน้ามันเป็นการเลือกตั้งที่ void ไปด้วยนะครับผลการเลือกตั้งเนี่ยก็เรียกว่าโมฆะไปด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าเราไม่ได้อยู่กับอารมณ์นะครับแล้วก็ความคาดหวังนะครับในเรื่องของการเลือกตั้งทั่วไปที่มันแฟร์นะครับมีความยุติธรรมเกิดขึ้นเนี่ยมาสักพักใหญ่ๆแล้ว นะเป็นไปได้นะฮะเราเลยจึงมองว่ารอบนี้เนี่ย pattern ของเซตมันอาจจะแตกต่างจากหน้านี้ได้ นะครับก็คือว่าการรับข่าวความคาดหวังเชิงบวกเนี่ยมันอาจจะมาเร็วกว่าปกตินะฮะมันอาจจะมาตั้งแต่ช่วงของไตรมาส 1แทนที่จะเป็นไตรมาส 2 อย่างที่ชาร์ตนี้ predict เอาไว้นะครับ ทีนี้ถ้ามันมาเร็วตามที่เราคาดนะครับ sector ที่ มีความอ่อนไหวแล้วกันนะฮะต่อในเรื่องของประเด็นการเลือกตั้งต่างๆในบ้านเราเนี่ยก็ common sense อยู่แล้วแหละนะครับ sector ในกลุ่ม domestic ภายในกลุ่มที่ลิงก์กับการบริโภคการลงทุนภายในต่างๆนะครับซึ่งนะฮะจากสถิติ 5 รอบการเลือกตั้งที่ผ่านมามันก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ <coughs> นะครับชาร์ตนี้เราพยายามที่จะดูว่า sensitivity นะครับพูดง่ายๆคือดูในแง่ของค่า beta แล้วกันนะครับว่า sector ไหนเนี่ยมันมีค่า beta ที่ ผันแปรในระดับสูงนะครับกับภาพของ Set Index ในช่วงของการปรับตัว Election Rally นะครับเราก็จะเห็นว่าถ้าเราตัดกลุ่ม Mining ออกไปนะครับซึ่งเป็นกลุ่มที่ track record ไม่ได้เยอะมาก นะครับ5 sector รองลงมาจะเป็น5 sector ในกลุ่ม Domestic ชัดเจนมากๆไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม Media Property นะครับ Healthcare Commerce แล้วก็ Banking นะเพราะฉะนั้นเนี่ย5 sector นี้นะครับถ้าใครจำได้นะครับ EP ที่เราพูดถึงหุ้น Top Pick 10 ตัว ประจำไตรมาสที่ 1 ที่เราเลือกไว้เนี่ย เราเลือกกระจัดกระจายบนพื้นฐานของธีมนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ Media เราก็เลือกตัวของ Plan B Property ก็เลือกตัวของ SC Asset นะครับ Healthcare อาจจะไม่ได้เลือกนะครับ สาเหตุหนึ่งเป็นเพราะ earnings ที่ peak out ไปแล้วในช่วงปี 2 ปีมานี้นะครับ มีเรื่องของ COVID income เข้ามา เพราะฉะนั้นปีถัดๆไปเรามองว่าโมเมนตัมอาจจะไม่ได้สวยนัก นะครับ เพราะฉะนั้น Healthcare อาจจะเป็น sector หนึ่งในกลุ่มนี้ที่เราไม่ได้เลือกนะครับ Commerce นะครับ เราเลือกตัวของ Global นะครับ แล้วก็ Banking เราเลือกตัวของ High Dividend อย่างเช่นตัวของ Tisco นั่นเอง <coughs> นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้อธิบายที่มาที่ไปนะครับ ที่ว่าทำไมเราถึงค่อนข้าง bullish กับ domestic cyclical นะครับ เพราะว่ามันก็เป็น sector ที่ในอดีตมันค่อนข้างจะ sensitive นะครับ กับตัวในเรื่องของการเลือกตั้งบ้านเรานั่นเอง ทีนี้นะครับมันมีคำถามนะฮะว่าถ้าสมมติว่า บริบทการเมืองของเราเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงระหว่างทางก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นการ ยุบสภา นะครับ สมมุติว่ามีการยุบสภาเร็วขึ้นมาก่อนกำหนดนะครับ สิ่งที่เคยเกิดขึ้นในอดีตกับตลาดหุ้นไทยเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เราก็หยิบนะครับสถิติย้อนหลังการยุบสภาที่เกิดขึ้น 6 รอบหลังสุดนะครับ ก็มาพลอตเป็นชาร์ตนี้ให้ดูนะครับ ว่าจริงๆแล้วในอดีตเนี่ยภาพของ SET Index มันไม่ได้มี เรียกว่าความผันแปรไปตามเรื่องของยุบสภามากนักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงก่อนช่วงระหว่าง หรือว่าช่วงหลังจากการเลือก หลังจากการยุบสภาเกิดขึ้น นะครับ แต่รอบนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ผมคิดว่า บริบทก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไป นะครับ การยุบสภาต่างๆในอดีตเนี่ยมันมีเรื่องของความวุ่นวายทางการเมืองหลายๆอย่าง นะครับ มันอาจจะไม่ได้แปลว่ายุบแล้วจะมีการเลือกตั้ง และมีความคาดหวังของรัฐบาลที่เข้มแข็งใหม่ขึ้นมาแทน แต่รอบนี้นะครับอาจจะไม่ใช่นะครับ อาจจะไม่เหมือนในอดีตที่ว่าคนเองอาจจะมองในเรื่องของการยุบสภาเนี่ยไปยังเรื่องของไทม์ไลน์ในการเลือกตั้งที่ร่นเข้ามาเร็วขึ้น ซึ่งนั่นอาจจะหมายถึงนะครับรัฐบาลที่เข้มแข็งต่างๆนะครับที่มีนโยบายต่างๆเกื้อหนุนกับเศรษฐกิจเข้ามาทำงานเร็วขึ้นก็ได้ นะครับพูดง่ายๆคือความคาดหวังเชิงบวกมันอาจจะมาเร็วนะครับหลังจากที่มีการยุบสภาเกิดขึ้นนั่นเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้อาจจะใช้ไม่ได้นะครับถ้าสมมติว่ารอบนี้มีการยุบสภาเกิดขึ้นนะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับเมื่อกี้เราพูดถึงการเมืองไทยไปแล้วนะครับโดยสรุปการเมืองไทยนะครับผมคิดว่าไม่น่ามีอะไรเสียหายนะครับในส่วนของไตรมาสแรกนะฮะซึ่งเป็นไตรมาสที่เรา bullish มากที่สุด นะครับอย่างน้อยเนี่ยความคาดหวังเชิงบวกเนี่ยมันน่าจะยัง existing อยู่ในตลาดได้ถ้าจะมีอะไรที่ เซอร์ไพรส์ในทางลบเดี๋ยวไปดูหน้างานอีกทีหนึ่งในช่วงหลังจากการเลือกตั้งเสร็จสิ้นไตรมาส 2นะครับ ส่วนปัจจัยการเมืองต่างประเทศเองนะครับชาร์ตนี้ที่เรานำมาเนี่ยเราพยายามที่จะชูให้เห็นว่า ไม่เพียงแค่การเมืองไทยเท่านั้นนะครับการเมืองสหรัฐก็มีปัจจัยบวกรออยู่ในช่วงของไตรมาสที่ 1 ด้วยเช่นเดียวกัน นะครับชาร์ตนี้คืออะไรนะครับ คือ pattern ของดัชนี S&P 500 ภายหลังจากที่การเลือกตั้งกลางเทอมของสหรัฐเขาเสร็จสิ้นลงแล้วนะครับเป็นการเลือกตั้งกลางเทอมที่นำมาสู่นะฮะการเปลี่ยนขั้วของสภาผู้แทนหรือว่าสภาล่างด้วยนะครับมีการ switch side นะครับเปลี่ยนข้างจากพรรคหนึ่งไปเป็นอีกพรรคหนึ่งที่ขึ้นมาครองเสียงข้างมากในสภาล่างแทน ซึ่งนะครับมัน apply กับรอบนี้นะฮะรอบนี้เนี่ยมันมีการเปลี่ยนขั้วจากเดโมแครตเนี่ยไปเป็นฝั่งของรีพับลิกันเรียบร้อยแล้ว แล้วการเข้ามาทำงานอย่างเป็นทางการนะครับการเข้าคอนเกรสอย่างเป็นทางการเนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่ช่วงต้นปีนะครับปี 2023 เป็นต้นไป เพราะฉะนั้นเราถึงเห็นนะครับว่าทำไมในอดีตเนี่ยนะครับแม้การเลือกตั้งจะออกมาเป็นภาพนี้เนี่ยตลาดหุ้นสหรัฐไม่ได้ rebound ขึ้นทันทีนะครับเราเห็นว่าในช่วง 1-2 เดือนแรกหลังจากการเลือกตั้งเนี่ยตลาดยัง sideway แต่การ rebound เนี่ยมันจะมาหลังจากการเลือกตั้งเสร็จสิ้นไปแล้ว 2 เดือน 3 เดือนนะครับพูดง่ายๆคือเลือกตั้งกลางเทอมสหรัฐเนี่ยปกตินะฮะอันนี้มันสม่ำเสมออยู่แล้วนะครับก็คือมักจะเกิดขึ้นในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับและหลังจากนั้น 2 เดือนก็คือต้นเดือนมกราเนี่ยมันจะเป็นช่วงเวลาที่คอนเกรสชุดใหม่เนี่ยเข้ามาสาบานตนนะครับเริ่มทำงานต่างๆนะครับมันก็เลยนำมาสู่ชาร์ตนี้นะฮะที่ว่า 2 เดือนแรกหลังจากการเลือกตั้งตลาดยังไม่ดีด้าอะไร แต่นะครับพอเริ่มเห็นคนใหม่นะครับทีมงานใหม่นะครับสภาใหม่นะครับที่เข้ามาทำงานแล้วเริ่มมีการส่งสัญญาณส่ง message ในเรื่องของมาตรการนะครับหรือว่านโยบายต่างๆที่เตรียมจะ push ออกมามากขึ้นด้วยเนี่ยนะครับซึ่งในอดีตเวลามันมีการเปลี่ยนขั้วเนี่ยนะครับเรียกว่าความแข็งขันในการทำงานเนี่ยมันก็จะสูงกว่าเรียกว่าสภาผู้แทนคนเดิมๆนะฮะที่เคยอยู่มา 2 ปีเต็มๆนะครับตลาดก็เลยมีการตอบรับเชิงบวกได้ดีในช่วงนั้นนะครับช่วงมกราช่วงกุมภานะครับของปีที่ตัวของสภาผู้แทนใหม่เข้ามาทำงานนะรอบนี้เราก็เลยมองว่าไอ้ภาพนี้แหละนะครับที่มันก็จะเป็นตัวนำพาในส่วนของตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยขึ้นมาได้นะครับในช่วงของเดือนมกราเดือนกุมภาปี 2023 ที่รออยู่ เพราะฉะนั้นใครที่มีหุ้นสหรัฐนะครับถ้าดูรูปนี้แล้วก็ปีนี้ underperform ไปนะครับแต่ก็ต้องถือทนนิดนึงนะครับเราคิดว่าอาจจะไป take ทำรอบอีกที หรือถ้าขาดทุนเนี่ยก็ไปขายลดผลขาดทุนได้นะครับในช่วงประมาณเดือนมกราคมนะครับหรือว่าเดือนกุมภาพันธ์นะครับ2เดือนนั้นตลาดหุ้นสหรัฐน่าจะมีการ rebound อีกรอบหนึ่งให้เห็นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็เป็นบทสรุปนะฮะที่ว่ามองภาพยังไงแล้วนะครับในแง่ของการเมืองไทยการเมืองสหรัฐนะครับ Q1 เองไตรมาส 1 เองน่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดอีกครั้งด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็สำหรับ episode สุดท้ายนะครับเราคงจะมาพูดถึง Seasonal Theme นะครับหุ้นปันผลสูงของเรานะครับส่วน EP 9 ตอนนี้มีเพียงเท่านี้ขอบคุณครับแล้วก็สวัสดีครับ